จังหวัดสงขลาจับมือหน่วยแพทย์พอสวภาครัฐภาคเอกชน ออกหน่วยให้บริการประชาชนในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่อำเภอสะบ้าย้อยครับ ที่บริเวณโรงเรียนบ้านคอลอมูดอตำบลจะแหนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานายอภิชาติสารบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวส่วนราชการภาคเอกชนออกหน่วยบริการประชาชนเชิงรุกโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษาจำนวน สิบ ทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทโดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและมอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสก่อนจะร่วมกันปลูกต้นไม้และเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆที่ออกมาให้บริการประชาชน
ส่วนที่จังหวัดตรังนายทรงกฎสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำแพทย์พยาบาลในโครงการหน่วยแพทย์พอสวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกหน่วยให้บริการประชาชนที่โรงเรียนบ้าน พระม่วงหมู่สี่ตำบลนาเกลืออำเภอกันตังโดยมีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการทันตกรรมการคัดกรองมะเร็งเต้านมบริการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนคัดกรองผู้ป่วยที่ขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์พอสวและบริการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและแพทย์ทางเลือกแก่ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเป็นการช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้มีสุขภาพอนามัยและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ